ก็สวัสดีค่ะก็ชื่อกี้นะคะออนิชาโคมาสกิค่ะ ก็มาฝากครรภ์กับคุณหมอโอที่คลินิก Andawin ค่ะ ตอนคลอดก็คลอดเองค่ะที่โรงพยาบาลรามา
คลอดเองนะคะ
คือลูกคนนี้เรารอมานานเนาะเราอยากมีมากด้วยความที่มีลูกยากมาเจอคุณหมอกว่าจะมีได้เราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาเราก็เชื่อว่าการคลอดธรรมชาติมันก็คืออย่างน้อยเป็นสิ่งแรกที่เราคิดว่าเป็น option ที่ดีที่สุดที่เราอยากให้ลูกเพราะทราบมาว่ามันทั้งแบบเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันดีกว่าเด็กผ่าท้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวคุณแม่เองก็พักฟื้นก็จะเร็วหายเร็วหายเร็วแล้วก็จะมีแรงที่มาดูลูกเลยคิดว่าอยากให้ทั้งเวลากับสุขภาพที่ดีที่สุดลูกเรา
อืม อืม
ตอนท้องได้สัก38 วีค่ะก็ มาจริงๆก็มา follow up กับคุณหมอตลอดแหละมาที่คลินิก แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีเท้าบวมเนี่ยค่ะก็ห่วงกลัวว่าไม่อยากจะ กลัวถ้าเขามาช้าเดี๋ยวจะเกิดจะสุขภาพไม่ค่อยดีคุณหมอก็กระตุ้นให้ก็มีนวดปากมดลูกค่ะมีเลือดออกนิดหน่อยปวดท้องน้อยนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไร ทำได้ ก็คือ2 วันค่ะกระตุ้นวันอาทิตย์วันอังคารก็คลอดก็เจ็บท้องเอง
อืม ตอน
เริ่มเจ็บเตือนค่ะประมาณช่วงตี 3แล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งมีเลือดออกก็เลยโทรเช็คห้องคลอดดูว่าอาการนี้ควรจะไปหรือยังทางห้องคลอดก็ติดต่อคุณหมอให้เรียบร้อยค่ะ สักตี 5ถึงโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็รอปากมดลูกเปิด ก็ได้คลอดประมาณ9 โมงก็ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างรอคลอดต้องบอกว่าตอนแรกคิดว่าการคลอดธรรมชาติมันจะเจ็บมากๆเจ็บที่สุดในชีวิตนะแต่พอถึงเวลาสำหรับส่วนตัวกี้คือไม่เจ็บเลยระดับ1 ถึง 10ที่พยาบาลถามว่าเจ็บแค่ไหนเราตอบไปแค่4เองตั้งแต่ต้นจนสิ้นสุดกระบวนการคลอดแค่เจ็บแค่ระดับ4แล้วก็ระหว่างรอมีหลับด้วยคือมันไม่เจ็บขนาดนั้นมันน้อยกว่าที่คิด
อืม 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 อืม
คลอดง่ายน้องคลอดง่ายแค่ ตอนที่ปากมดลูกเปิดสุดๆจริงๆเปิดเต็มที่แล้วคลอดออกมาจริงๆก็เหมือนเบ่งแค่ 2-3 ครั้งเองก็ออกมาแล้วแล้วก็พอหลังจากคลอดค่ะแป๊บเดียวจริงๆรู้สึกตัวตลอดแหละแต่คุณหมอยังไม่ให้ลุกแต่พอลุกได้ก็คือปกติเลยเข้าห้องน้ำได้ข้าวได้แล้วก็ตื่นมาก็คือให้นมลูกได้เลย ไม่อยากใช้คำว่าฟื้นตัวคือมันหายเลยอ่ะมันลุกขึ้นมาแล้วมันก็เป็นปกติ ไม่ได้มีแบบอาการไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะแล้วก็น้ำนมก็มาเร็วเราสามารถเจอลูกได้เร็วเจอลูกเร็วน้ำนมก็มาเร็วค่ะแล้วก็ได้ฝึกให้เขาดูดนมนี่ขนาดเป็นลูกคนแรกก็ยังรู้สึกว่าเขาสามารถใช้เวลากับเราได้เต็มที่แล้วก็ดูดนมเราได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ หลังจากคลอดก็สักจริงๆแค่ไม่ถึงเดือนแค่3 อาทิตย์คนลูกก็เข้าอู่แล้วแล้วก็ทำการบ้านกับคุณสามีได้แล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอาการแบบไม่เจ็บ มันก็แทบเรียกได้ว่ากลับมาเป็นปกติเร็วขึ้นค่ะเรื่องน้ำหนักก็คือหายไปอย่างรวดเร็วค่ะตอนก่อนคลอดนี้หนักเกือบ80 กิโลแล้วตอนนี้เหลือ60หายไป20 โลภายในเวลา จริงๆเราคิดว่าการคลอดธรรมชาติมันจะเจ็บมากเนี่ยแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะส่วนตัวประสบการณ์ที่เนี่ยมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดมันเจ็บแหละแต่มันไม่ได้มากมันทนได้